สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีอีกเรื่องหนึ่ง Face Off นำแสดงโดยพระเอกเจ้าบทบาทนิโคลัสเคจเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ที่ต้องสลับหน้าเป็นโจรแฝงตัวเข้าไปในคุกเพื่อหยุดการก่อการร้ายครั้งใหญ่ เรื่องนี้น่าสนใจและโคตรมันก่อนรับชมผมขอทุกคนจะสกัดไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหน เราก็ไปดูกันเลยครับ แคสเตอร์ทรอยผู้ก่อการร้ายที่มีชื่อเสียงได้ทำการซุ่มยิงชอนอาร์เชอร์ตำรวจ เอฟ บี ไอ เขาเหนี่ยวไกออกไปกระสุนทะลุตัวชอนโดนลูกชายที่อยู่ด้านหลังด้วยผลคือชอนไม่ตายแต่กลับเป็นลูกชายตายแทนหกปีต่อมาหลังจากวันที่เสียลูกชอนเนี่ยก็ทำงานหนักเพื่อหาคนที่ลงมือวันนั้นเขาแค้นมันแบบฝังหุ่นชีวิตเขาอยู่เพื่อล้างแค้นมันเท่านั้นและตอนนี้ชอนก็รู้แล้วว่าแคสเตอร์ทรอยคือคนที่ลงมือแต่ยังจับตัวมันไม่ได้ฉากตัดมาที่แคสเตอร์ที่กำลังติดตั้งระเบิดขณะที่ชอนเนี่ยก็โมโหลูกน้องที่ยังไม่ได้ความอะไรมีเพียงเขาที่ดูจริงจังอยู่คนเดียวพวกเราจะพักก็ต่อเมื่อปิดคดีนี้ได้ชอนบอกลูกทีมซึ่งแคสเตอร์ก็ติดตั้งระเบิดเสร็จเรียบร้อยภรรยาชอนโทรมาแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ทันได้รับติโต้เพื่อนร่วมงานก็มาบอกอย่างรีบร้อนพอลักซ์ทรอยน้องชายแคสเตอร์ทรอยเพิ่งจ่ายเงินสดเช่าเครื่องบินเจ็ตที่แอนเดอร์สันแอร์ฟิลด์ชอนสั่งคนของเราขึ้นไปบนเครื่องแต่เราไม่มีวี่แววของแคสเตอร์เลยนะพอลัสมันไม่ไปแน่ถ้าไม่มีพี่ชายแคสเตอร์เดินเท่ slow ลงจากรถลูกน้องมอบของประจำตัวและนี่คือพอลักซ์ทรอยน้องชายของแคสเตอร์สุดยอดเด็กเนิร์ดอัจฉริยะแคสเตอร์ก็ถามแกคงไม่ทำอะไรนอกแผนใช่ไหมพอลัสตอบว่าเขาแค่เช่าเครื่องบินเพื่อประหยัดเวลาให้พี่แคสเตอร์ผูกเชือกรองเท้าให้กับพอลักซ์ถ้าพี่ไม่รักแกมากขนาดนี้พี่คงฆ่าแกไปแล้วไอ้น้องแคสเตอร์จะจ่ายเงินให้แกแต่เขาก็ดึงกลับแกถูกจ้างให้มาปกป้องน้องชายฉันจากทุกคนนั่นหมายถึงรวมตัวเขาเองด้วยวันที่สิบแปดอยู่ให้ห่างจากกลางเมืองเอาไว้ล่ะเพราะมันจะมีควันเยอะหน่อยพวกแคสเตอร์ขึ้นเครื่องแต่ยังไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าเนี่ยพวก เอฟ บี ไอ ก็ยกโขยงมาซะก่อนแคสเตอร์ส่องกระจกแกเองเหรออาเชอร์สาวในเครื่องก็จ่อปืนใส่นี่ เอฟ บี ไอ พอลักซ์เข้าบวกกับเธอแคสเตอร์จ่อปืนใส่นักบินเอาเครื่องขึ้นซะแคสเตอร์จับเด็กชอนออกมาและยิงฆ่าเธอต่อหน้าเขาชอนลงจากรถเปลี่ยนมาขึ้นคอปเตอร์ตีโต้ก็ด่าไล่หลังให้ตายสิชอนชอนบินมายิงใส่เครื่องเจ็ตทำให้ขึ้นบินไม่ได้และชนโรงงานอย่างจัง เอฟ บี ไอ ล้อมที่นี่ไว้แต่แคสเตอร์ก็เตรียมปืนพกคู่ใจทะยานตัวเหนี่ยวไกโคตรขู่สองฝ่ายรัวปืนใส่กันพวกติโต้จับพอลักซ์ไปได้ชอนจ่อปืนเข้ามาเขาได้ดวลกับแคสเตอร์ที่มีฝีมือฉกาจมากยิงเปลี่ยนกระสุนแบบโคตรเท่แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกชอนจ่อปืนใส่ยอมซะแคสเตอร์หมดเวลาแล้วอีกฝ่ายก็หัวเราะแกยิงฉันซะดีกว่าชอนเพราะว่าแกเหลือกระสุนนัดเดียวแกก็เหมือนกันพวกเขาจ่อปืนใส่กันแคสเตอร์บอกเรานี่เหมือนกันจังเลยนะต่างรู้ใจปืน สิ่งที่ฉันกับแกต่างกัน คือฉันไม่แคร์เรื่องเป็นตาย แต่แกแคร์ แกไม่เคยมันใช่ไหมชอน มาอยู่กับพวกเราสิหุบปากโสโครกซะ ฉันกำลังจะปล่อยไฟล้างโลกแบบที่นรก แอล เอ ควรโดน ฉันจะละเว้นให้สักครั้ง ถ้าฉันกับน้องรอดไปได้ ซึ่งชอนเนี่ยก็ไม่เชื่อ คิดว่าแคสเตอร์แหกตา แคสเตอร์ยิงปืนออกไป แต่ว่าเขานั้นกลับนับกระสุนผิดเพราะว่ามันไม่มีลูก แคสเตอร์จึงแสร้งยอมมอบตัว ก่อนที่จะแอบดึงมีดออกมา แต่ว่าชอนเนี่ยก็รู้ทัน เขาถีบแคสเตอร์จนถูกลมเป่ากระแทกเหล็ก และได้หมดสติลงไป ติโต้บอก ดูเหมือนว่าเขาจะตายแล้วนะ ฉากตัดมาชอนก็กลับบ้าน และนี่คืออีฟอาร์เชอร์ภรรยาของชอนครับที่กำลังทะเลาะกับลูกสาวเจมี่ ตั้งแต่เธอเสียน้องชายไปเนี่ย เจมี่ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เป็นเด็กที่หัวร้อนและก็ชอบมีเรื่อง เธอเพิ่งถูกพักการเรียนเพราะว่าไปตีกับเพื่อน ชอนเข้าไปคุย เจมี่เนี่ยก็ไม่อยากจะพูดและเดินออกไป อีฟก็ต้องไปทำงาน เธอเป็นหมอ โทรไปกะจะบอก แต่ชอนก็ไม่รับสักที ชอนบอกทันที มันเสร็จผมละ ผมจับแคสเตอร์ได้แล้ว มันจบแล้วที่รัก ทั้งสองเข้ากอดกัน ชอนเนี่ยก็สัญญา เขาจะชดเชยให้เธอและลูก จากที่เอาแต่ทำงาน จนไม่มีเวลาให้ เขาจะย้ายมาทำงานนั่งโต๊ะ อีฟดีใจมาก ฉันต้องการเพียงคุณเท่านั้น ขอบคุณพระเจ้า ชอนไปถึงที่ทำงาน ทุกคนเนี่ยก็ปรบมือ แสดงความยินดีกับการปิดคดี แต่ว่าชอนไม่ดีใจสักนิดเพราะว่าต้องสละชีวิตเพื่อนตำรวจไปตั้งมากมาย มิลเลอร์จากหน่วยชำนาญพิเศษก็มาขอคุย เธอได้มอบดิสที่อยู่ในกระเป๋าพอลักซ์ทรอย พวกเขาเปิดดู ดูเหมือนเรื่องระเบิดที่แคสเตอร์ขู่ไว้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องจริง ซึ่งในคลิปคือปลอกระเบิด ระเบิดจุลชีพคลุมวงกว้างหนึ่งตารางไมล์นั่นขึ้นอยู่กับความแรงของลม ชอนหัวเสียมาก มันอยู่ไหน พอลักซ์ทรอย ฉากตัดมาพวกเขาสอบปากคำพอลักซ์ แต่เขาเนี่ยจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น จนกว่าจะได้พบพี่ชาย ชอนขอคุยกับพอสิบนาที แต่ว่าวิกเตอร์ที่เป็นผอ เอฟ บี ไอ ก็บอกให้ชอนวางมือ เพราะได้ตัวแคสเตอร์แล้ว เราให้อพยพคนทั้งเมือง เพราะว่าลางสังหรณ์ไม่ได้หรอก ชอนสวนทันที ผมรู้จักแคสเตอร์ทรอย ดีเกินกว่าจะเป็นแค่ลางสังหรณ์ มิลเลอร์จะส่งสายเข้าไปในคุกเพื่อพอลักซ์จะหลุดปากออกมา คนเดียวที่มันจะคุยด้วยก็คือพี่ชายของมัน ซึ่งชิงตายไปซะแล้วถ้าเช่นนั้นก็คงเหลือแค่ทางเดียว ตัดมาที่แล็บมิลเลอร์เนี่ยก็พาชอนมาดูแคสเตอร์ที่นอนอยู่บนเตียงครับ นี่คุณยังเลี้ยงชีวิตเขาไว้เหรอเนี่ยใจเย็นไว้ แค่เจ้าชายนิทราน่ะ ถ้าเกิดคุณสามารถเดินเข้าไปในคุก และกอดคอพอลักซ์แบบที่แคสเตอร์ทำได้ล่ะ ผมไม่รู้แล้วคุณกำลังพูดเรื่องอะไร และนี่คือด็อกเตอร์มาโกเขาสามารถตัดต่ออวัยวะเพาะเซลล์ร่างกาย เขาสามารถเปลี่ยนได้ทั้งใบหน้า และเสียงของพยานฝ่ายรัฐบาลครับ พวกเขาก็พาไปดูแลบมันไม่ใช่การย้ายเซลล์ถาวร แต่แค่ชั่วคราว กรุ๊ปเลือดพวกคุณไม่ตรงกัน แต่พอลักซ์ไม่รู้ความสูงสูสีกันมาก สีของผิวหนัง สีในตาเกือบเป็นสีเดียวกันเลย ด็อกเตอร์จะใช้เซลล์แต่งผม ใช้ไมโครปลั๊กปลูกขนตามตัวทำศัลยกรรมที่ท้อง เอาไขมันออกที่พูดมาทั้งหมดน่ะง่าย ที่ยากที่สุดอยู่ที่ใบหน้า และนี่คือหน้ากาก ต้นแบบด้านในจะเป็นของชอน ส่วนด้านนอกจะเป็นโครงหน้าของแคสเตอร์ เหมือนเราวางใบหน้าเขาไว้ด้านนอก ไม่ใช่หน้าปลอม เป็นของจริง จากนั้นจะเชื่อมกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดและท่อประสาท คุณต้องการเอาหน้าเขามาแปะบนหน้าผมเหรอ แค่ขอยืม เราผ่าตัดคืนกลับเหมือนเดิมได้ ชอนปฏิเสธหัวแข็ง แต่มิลเลอร์บอกไม่มีใครอีกแล้ว คุณตามล้างตามผลาญแคสเตอร์มาหลายปี ผมจะบีบให้น้องมันพูดออกมา ถ้าคุณทำไม่ได้ ระเบิดตูมตามขึ้นมา แคสเตอร์ก็จะเป็นผู้ชนะนะ ฉากตัดมาชอนสอบปากคำซาชาภรรยาแคสเตอร์ทอย แต่ว่าเธอไม่ยอมบอกอะไร ชอนก็ขู่ว่าเธอคือผู้ต้องหาฐานให้ที่พักพิงแคสเตอร์ เขายกหูกริ่งเดียว ลูกชายซาชาจะได้ย้ายไปอยู่บ้านเด็กกำพร้า เธอก็บอกแค่ว่าไม่ได้เจอทอยมาเป็นปีแล้ว ชอนสอบถามดีทริสพี่ชายของซาชาต่อ เขาจ่อปืนใส่มัน จนยอมบอกออกมา แคสเตอร์เคยพูดถึงวันที่ สิบแปด เขารู้แค่นั้น พวกเขารู้แค่วันที่ แต่ไม่รู้ที่ตั้งระเบิด คนเดียวที่รู้ก็คือน้องชายมัน มิลเลอร์บอกชอนถึงคิวคุณละ ใครรู้แผนนี้บ้าง ไม่มีใครรู้ นี่เป็นความลับเฉพาะกิจ ไม่มีการบันทึกเด็ดขาด คุณบอกไม่ได้แม้แต่เมีย ชอนคิดหนัก พวกคุณขอร้องให้ผมทำเรื่องผิดกฎหมาย เสี่ยงชีวิต และขอให้ผมเข้าไปในคุกมืดที่มีแต่คนรักผมทั่วหน้า และไว้ใจผม สุดท้ายชอนก็ตกลง เย็นวันนั้นชอนกลับบ้านดึกคิดหนักว่าจะบอกภรรยายังไง เพราะว่าเขาเพิ่งสัญญากับเธอ ว่าจากนี้จะมีเวลาให้ อีฟที่ไม่รู้อะไร เธอก็เข้าจูบลูบหน้าอกเขาที่มีรอยกระสุนจากฝีมือแคสเตอร์ อีฟใช้มือลูบหน้าเขา ทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อคุณอยู่บ้าน อีฟ ถ้าผมจะบอกคุณว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบสิ้น จนกว่าผมจะทำงานสุดท้าย อีฟได้ยินแบบนั้นก็โผล่ตัวออกมาทันที ชอนพยายามบอกว่างานนี้มันสำคัญมาก หมายความว่าคุณจะกลับไปทำภารกิจอีกแล้วเหรอ ครั้งสุดท้ายเท่านั้นน่ะ ผมจะไม่ไปไหนแล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณบอกฉัน ชอนถอนหายใจเพราะว่าเขาผิดจริงๆ คุณไม่เคยต้องให้ฉันบอกว่าคุณต้องทำอะไรชอน เพราะงั้นเชิญไปซะตอนนี้ ชอนจูบลาลูกสาว ตัดมาที่หลับ ซึ่งตอนจะลงมือจริงๆเนี่ยติโต้ก็เปลี่ยนใจ เขาแนะนำชอนว่านี่มันฆ่าตัวตายชัดๆ แต่ชอนเตรียมใจมาพร้อมแล้ว ถ้าด็อกเตอร์ทำได้อย่างที่เขาพูด มันก็อาจจะ work ฉันก็จะกลายเป็นแคสเตอร์ หัวเรือใหญ่ ชอนบอกด็อกเตอร์เขาอยากให้เก็บรอยแผลเป็นที่หน้าอกไว้ มันสำคัญกับเขามาก ด็อกเตอร์ตกลง ชอนถอดแหวนฝากไว้กับติโต้ และขั้นตอนสำคัญก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่อง ชอนถูกทำให้สลบ ก่อนจะถูกกรีดที่ใบหน้า เปลี่ยนแปลงทรงผม ถอดใบหน้าของแคสเตอร์นำมาใส่ที่หน้าของชอน พวกเขาทำสำเร็จ ชอนกลายเป็นแคสเตอร์ทรอย แต่พอมองตัวเองในกระจก เขาก็ยิ้มทั้งน้ำตา จับใบหน้าตัวเอง ก่อนที่จะเอามือก่ายหน้าผากแล้วเริ่มร้องไห้ ชอนทำลายข้าวของ เพราะที่ใบหน้าของเขานั้น มันคือคนที่เขาเกลียดที่สุดในโลก ติโต้ทำให้ชอนมีสตินายคือชอนอาร์เชอร์ หลังจากจบงานนี้ ผมอยากให้คุณลอกหน้ามัน แล้วเผาทิ้งซะ ด็อกเตอร์ทำการติดไมโครชิปเพื่อเปลี่ยนเสียงให้เหมือนกับแคสเตอร์ ตอนนี้เหลือเพียง หก วันก่อนถึงวันที่ สิบแปด ชอนถูกนำตัวไปที่คุกเอราวัณ เขามีเวลา สอง วันที่จะทำให้พอลักซ์พูดว่าระเบิดตั้งอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะได้หรือไม่ มิลเลอร์ก็จะเข้ามาเพื่อพาชอนออกจากคุก เขามองเพื่อนครั้งสุดท้าย ก่อนจะถูกเอาผ้าคลุมหัว ชอนมาโผล่ที่ห้องตรวจนักโทษ ผู้คุมเดินเข้ามาตรวจ เขาชื่อวอตัน ตอนนี้แกเป็นสมบัติของทัณฑสถานเอราวัณพลเมืองแห่งแดนลับแลไม่มีใครรู้ว่าเรามีตัวตนเมื่อฉันบอกว่าก้นของแกเป็นของฉันฉันก็หมายความตามที่พูดชอนถูกล็อกขาด้วยบูทเหล็กโดยพื้นของคุกนี้เป็นสนามแม่เหล็กขนาดยักษ์บูทจะเป็นตัวชี้ตำแหน่งชอนถูกนำตัวไปรวมกับนักโทษคนอื่นซึ่งแต่ละคนพอเห็นหน้าเขาเนี่ยก็ตกใจเพราะว่านี่มันตัวพ่อชอนได้เจอพ่อลักซ์และกำลังจะเดินไปหาแต่เบิร์กนักโทษคนหนึ่งก็เข้ามาทักนายจำฉันไม่ได้เหรอซึ่งชอนเนี่ยก็รู้จักครับเพราะว่าเขาเป็นคนจับมันเข้าคุกด้วยมือตัวเองชอนไม่อยากเสวนาด้วยจะเดินไปหาพ่อแต่นักโทษที่ชื่อบ๊อบก็ได้เข้าโจมตีจากด้านหลังผู้คุมที่เห็นเนี่ยก็ให้ดึงคำสั่งไว้ก่อนยังไม่ต้องห้ามเพราะว่าอยากเห็นฝีมือนักโทษใหม่เหมือนกันชอนถูกโจมตีฝ่ายเดียวพอลักซ์ก็มองอย่างแปลกใจทำไมพี่ชายฉันเปลี่ยนไปวะเนี่ยชอนก็พยายามคิดว่าตัวเองคือแคสเตอร์ทอยสุดยอดวายร้ายเขาทำหน้าให้เหมือนมันพยายามพูดจาหยาบคายและก็เข้าซัดบ๊อบเขาจัดหนักให้มันชุดใหญ่กูแคสเตอร์ทอยกูนี่แหละชอนเล่นเป็นแคสเตอร์แบบจัดเต็มทั้งบ้าระห่ำและซาเด็ดพูดไปก็ร้องไห้ไปชอนจะฟาดบ๊อบแต่ก็หยุดตัวเองไว้ได้พอเหตุการณ์สงบวอตันเนี่ยก็จับทั้งสองไปขังชอนบอกวอตันถ้าฉันออกไปได้เมื่อไหร่ฉันจะไล่แกออกซะ ตัดมาที่แล็บอยู่ๆแคสเตอร์ก็สะดุ้งตื่นเปิดผ้าพันหน้าและก็ตกใจร้องไห้ที่หน้าตัวเองหายไปเหลือเพียงแค่หน้าของชอนแคสเตอร์โทรบอกพ่อลักซ์มีคนเอาหน้าฉันสลับกับไอ้ตำรวจนั่นแต่ว่าก็ดีเหมือนกันเราจะเล่นกับมันแคสเตอร์สั่งคนไปจับด็อกเตอร์มาครับเขาเปิดดูคลิปการตัดเปลี่ยนใบหน้าและก็สั่งให้ด็อกเตอร์เนี่ยเอาใบหน้าชอนมาใส่ให้เขาเกมการสลับหน้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นกลับมาที่คุกชอนเดินไปหาพอลักซ์ประสาทยังไม่กลับมาเหรอพี่ชอนบอกว่าตอนนี้เขาเบลออยู่โดนช็อตไฟฟ้ามาเหรอหรือว่าโดนจับขึ้นเตียงผ่าเฮ้ยนี่ฉันเข้าขั้นโคม่าอยู่นะแกนี่ขี้ระแวงชิบหายในนี้เขาให้ยาแกกินหรือเปล่าเนี่ยแล้วฉันกินยาเลยล่ะชอนหันหน้าหนีจากที่เขาสืบเรื่องแคสเตอร์มาหลายปีเนี่ยชอนก็ตอบได้สบายครับฉันไม่ได้ลืมหรอกนะก็เหมือนกับทุกเรื่องนั่นแหละฉันไม่เข้าใจว่าไอ้เมื่อวานนี้มันโจมตีฉันทำไมบ๊อบนั่นเหรอก็พี่จัดหนักทั้งเมียทั้งน้องสาวมันคืนที่มันถูกส่งมาที่นี่ชอนก็ยิ้มก่อนที่จะบอกเราจะระเบิด แอล เอ ไอ้น้องเจ๋งไหมล่ะพอลักซ์เนี่ยก็ได้พูดออกมาครับพวกกองทัพที่จ้างเราเงินสิบล้านนั้นมันจะจ่ายล่ะชอนเนี่ยก็พยายามพูดเพื่อให้อีกฝ่ายหลุดปากออกมาว่าระเบิดอยู่ที่ไหนสุดท้ายพอลักซ์ก็บอกจริงๆครับว่ามันอยู่ที่ แอล เอ Convention Center ชอนก็ยิ้มขอบใจเรื่องอะไรอ่ะแกมันไอตัวสุดสังเวชชอนเดินจากไปภารกิจของเขาถือว่าสำเร็จแล้วเขามาที่นี่เพราะว่าอยากรู้ที่ตั้งระเบิดเท่านั้นฉากตัดมามีคนมาเยี่ยมชอนเขายิ้มดีใจเพราะคิดว่าจะเป็นพวกติโต้แต่แล้วก็พีคเพราะชายคนนั้นก็คือเขาเองครับสวยแล้วกูแคสเตอร์เดินยิ้มเข้ามา มองหน้าตัวเองที่อยู่กับชอนทรอยเหรอแกโคม่าอยู่ไม่ใช่เหรอทรอยก็โชว์หนังสือพิมพ์ซึ่งตอนนี้แลบนั้นถูกปิดไปแล้วครับแถมมันยังได้ฆ่าพวกมิลเลอร์ทั้งหมดแคสเตอร์โชว์แหวนที่ชอนฝากไว้กับติโต้พวกเขาตายทั้งหมดแล้วตอนนี้จึงไม่มีพยานรู้เห็นว่าชอนเปลี่ยนใบหน้า ดูเหมือนแกจะต้องติดคุกไปตลอดชีวิตแล้วล่ะ ฉันต้องกลับแล้วนะ มีงานราชการให้โกงกิน และก็มีเมียขี้เหงาให้ จุดจุดจุดแคสเตอร์เข้าจูบหน้าตัวเอง ชอนเนี่ยก็โกรธจัดจะฆ่ามัน แต่ผู้คุมก็เข้ามาหยุดไว้ ฟาดชอนไปชุดใหญ่ จากนั้นแคสเตอร์ก็สวมรอยเป็นชอน ขับรถกลับบ้านไปหาอีฟ ซึ่งเธอเนี่ยกำลังจะไปทำงาน ตอนนี้ยัง hurt ไม่หาย ชอนมองรูปร่างเธอและดูชอบมาก แคสเตอร์อ่านบันทึกชอน จนรู้ว่าเขานั้นไม่ได้นอนกับภรรยามาสองเดือนแล้ว แคสเตอร์เจอเจมี่ที่กำลังดูดบุหรี่คุยกับชายหนุ่ม เขาเดินมาหาเธอจับบุหรี่ขึ้นมา นี่พ่อสูบบุหรี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อีกหน่อยจะได้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงอีกเยอะ แคสเตอร์เป่าควันโชว์ป้าป๋าจะเปลี่ยนโฉมใหม่ เจมี่เนี่ยก็แปลกใจและหัวเราะ แคสเตอร์สุด happy ขณะที่ชอนนั้นตรงข้ามครับ ตอนนี้เขามืดแปดด้าน ที่สำคัญพอลักซ์ก็ถูกปล่อยตัว เพราะว่าแคสเตอร์ในร่างเขาได้เจรจาให้พอเป็นพยานของรัฐ ชอนพยายามบอกวอตันว่าเขาคือชอนอาร์เชอร์ มีระเบิดติดตั้งอยู่ที่ แอล เอ ฉันชอนตัวจริง วอตันเหยียบมือชอน เขาไม่เชื่อคำพูดนักโทษอยู่แล้ว ที่สำนัก เอฟ บี ไอ พออยู่ในห้องสอบปากคำแคสเตอร์เข้าไปบอกน้องชาย ให้มันยอมบอกวิธีถอนระเบิดเพื่อที่เขาจะได้หน้ากลายเป็นฮีโร่พอไหนก็เอาด้วย จากนั้นแคสเตอร์ก็โชว์เดี่ยวปลดระเบิด โดยรอให้เวลามันเหลือเพียงแค่หนึ่งวิจึงค่อยกดหยุด และข่าวนี้ก็ดังไปทั่วโลก ชอนที่ดูข่าวอยู่ในคุก เขาก็เศร้ามาก มาร้องไห้ในห้องขังคนเดียว ทุกคนปรบมือให้แคสเตอร์ ซึ่งเขาเนี่ยก็ตอบรับอย่างยินดี เย็นวันนั้นแคสเตอร์จัดดินเนอร์เซอร์ไพรส์อีฟเธอก็แปลกใจที่สามีเปลี่ยนไปมาก แต่ก็ไม่สงสัยอะไร นักโทษเดินออกกำลังกาย ชอนก็ถามเบิร์กเขาอยากจะแหกคุกครับ จะถอดบูทเหล็กได้ยังไง ซึ่งมีทางเดียวเท่านั้น คือตอนอยู่ในห้องพยาบาล ที่เขากำลังจะโดนช็อตไฟฟ้า ชอนก็เดินออกจากแถวไปขอบุหรี่ผู้คุม อีกฝ่ายไม่ให้ ชอนจึงแย่งมันมา เขาถูกผู้คุมรุมฟาด และถูกพาตัวไปยังห้องพยาบาล ซึ่งตอนนั้นบ๊อบเนี่ยก็กำลังถูกไฟฟ้าช็อตอยู่ วอตันสั่งเอาบ๊อบออกมา และให้ชอนขึ้นไปแทน ชอนขอให้จุดบุหรี่ให้เขาหน่อยวอตันจัดให้ เพราะยังไงเขาก็ต้องตายอยู่แล้ว วอตันถอดบูทเหล็กชอนออก ชอนบอกบ๊อบที่นอนอยู่กับพื้น ฉันไม่ได้แตะต้องเมียแก น้องสาวแกด้วย ฉันรู้ว่าเมียแกรักแก และยังคอยแกกลับไปอยู่ เรางั้นไปจากที่นี่กันเถอะ ชอนกำลังจะถูกช็อต แต่บ๊อบเนี่ยก็ฟาดวอตัน ชอนจี้บุหรี่ใส่ผู้คุม จับปืนยิงใส่การ์ดด้านบน ในห้องควบคุมเนี่ยก็รีบแจ้งเรื่องไปยังทุกคน จากนั้นบ๊อบและชอนก็ช่วยกันต่อสู้กับผู้คุม แต่บ๊อบเนี่ยก็พลาดตกลงไป ชอนพยายามดึงช่วยแล้ว แต่ไม่ไหวจริงๆ ชอนหนีไปด้านบนได้ แต่ว่าคุกแห่งนี้มันกลับอยู่กลางทะเล ชอนหัวเสียมาก หอผู้คุมก็บินมารัวปืนใส่ชอนไม่ยั้ง เขาวิ่งหนีตายอย่างเดียว ก่อนที่จะกระโดดลงทะเลไป ด้านอีฟและแคสเตอร์ พวกเขาไปเยี่ยมหลุมศพไมเคิลในวันครบรอบการจากไป อีฟร้องไห้ แคสเตอร์ก็นิ่ง เพราะว่าไมเคิลตายเพราะเขา ที่สำนัก เอฟ บี ไอ วันด้าแจ้งข่าวแคสเตอร์ ว่าแคสเตอร์ทรอยหรือว่าชอนตัวจริงเนี่ย เขาได้ตายแล้ว เขาถูกฆ่าตอนหนีออกจากคุก แคสเตอร์อยากเห็นศพ แต่พวกวันด้ายังไม่เจอ แคสเตอร์โกรธมาก สั่งแจ้งตำรวจ แอล เอ เขายังไม่ตายหรอก และจะมาที่นี่แน่ ชอนรอดมาได้ เขาขโมยรถและโทรไปหาอีฟที่กำลังทำงานอยู่ เขาพยายามบอกเธอ ชายที่คุณคิดว่าเป็นสามี แต่ว่าเขาไม่ใช่ อีฟไม่เชื่อ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอย่าโทรมาอีก แต่พอวางสาย เธอก็แอบสงสัยเหมือนกัน เพราะว่าสามีของเธอนั้นเปลี่ยนไปมาก ชอนจะโทรไปหาวิกเตอร์ผอ เอฟ บี ไอ แต่ว่าแคสเตอร์เป็นคนรับ ถ้าแกเป็นชอนอาร์เชอร์ ฉันก็คือแคสเตอร์ทรอย ชอนในคราบแคสเตอร์ ก็ไปหาพวกดีทิส ซึ่งเขาเนี่ยก็ดีใจมาก และชวนชอนมาฉลอง มอบอาวุธประจำตัวคืนให้ นายจะเอาไงต่อ ชอนเนี่ยจะไม่ไปไหน เขาจะแก้แค้นตำรวจนั่น โดยมีดิทิสช่วย อีกฝ่ายก็ตกลง ชอนดื่มจนเมาและเข้านอนเป็นคนแรก แต่พอตื่นซาชาก็โผล่มา เธอตกใจที่เจอแคสเตอร์ทอย หลังจากไม่ได้เจอมาเป็นปี ชอนบอกผมยังไม่ตาย ผมเป็นผม ซาชาตบหน้าไปหนึ่งที เวลาเดียวกันแคสเตอร์สั่งสอนเด็กหนุ่มที่จะลวนลามเจมี่ เขามอบมีดและสอนวิธีใช้ให้เธอ จงแทงลงไปและหักมีด ปากแผลจะเปิด เจมี่รับไว้ ชอนตื่นขึ้นมา ซาชาบอกให้เขาไปจากที่นี่ แต่ชอนเนี่ยจะไม่ไปไหน ซาชาพูดขึ้น แล้วจะให้ฉันทำอะไร แบบนี้ใช่ไหม ซาชาเข้าจูบชอน พอลักซ์ที่สอดแนมอยู่ เขาก็โทรบอกแคสเตอร์ ถ้าดูไม่ผิดหมอนี่มันกำลังมันที่ได้เป็นพี่ ชอนบอกซาชาเขาจะไม่ไปไหน จนกว่าพี่ชายเธอจะช่วยเขา ถ้า เอฟ บี ไอ รู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ฉันก็ต้องเสียลูก ได้โปรดคุณต้องไปจากที่นี่ ชอนกล่าวขอโทษที่ทำให้เธอลำบาก ฟังนะซาชา ผมไม่ใช่คนเดิมที่คุณรู้จัก แต่ถ้ามีค่าพอ ผมก็อยากขอโทษ และนี่คืออดัมลูกชายของซาชา ซึ่งพ่อเนี่ยก็คือแคสเตอร์ทอยครับ เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ ซาชากลัวอดัมจะตกอยู่ในอันตราย ชอนตกใจมาก ซาชาบอกอดัมสวัสดีพ่อ ชอนเห็นเนี่ยก็นึกถึงไมเคิลลูกชายที่ตายไป เขากอดอดัมราวกับเป็นลูกตัวเองจริงๆ แต่แล้วพวกแคสเตอร์เนี่ยก็ได้โจมตีมาครับ จากนั้นสองฝ่ายก็ยิงบวกกันอย่างชุลมุน ดีทิสรัวปืนฆ่าตำรวจ ชอนทั้งยิงและปกป้องอดัมไปด้วย ชอนจ่อปืนใส่ตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งเขาก็คือบัส ลูกน้องของเขา บัสก็ตกใจที่ชอนรู้จักเขาด้วย ดิทิสเดินมาพอดี ชอนจึงซัดบัสให้สลบและยิงปืนลงพื้นหนึ่งนัด ตอนนั้นแคสเตอร์จะยิงอดัม เป็นดิทิสมารับกระสุนแทน ดิทิสก็ตายลงไป ชอนวัดปืนกับแคสเตอร์ แคสเตอร์บอกเราสองคนต่างก็ชอบอยู่ในโลกของตัวเองมากกว่าก็งั้นมาแลกกันเถอะ แกคืนสิ่งที่เอาไปจากฉันไม่ได้ ถ้างั้นก็แผนสองฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งพวกเขาเข้าดวลปืนกันต่อ แต่ชอนเนี่ยก็เห็นพอลักซ์พอดี เขาโดดถีบมัน จนพอตกลงมาตาย ชอนหนีไปได้ แคสเตอร์ดูศพน้อง และน้ำตาซึม ตำรวจนายหนึ่งเห็นก็ถาม แต่เศร้าทำไมครับ นั่นมันพอลักซ์ทอย แคสเตอร์ยิง headshot หลังจากเหตุนองเลือดเมื่อคืน วิกเตอร์เนี่ยขอไล่แคสเตอร์ออกจากงานปราบจารชนทว่าตอนนั้นวิกเตอร์ก็มีอาการเจ็บหัวใจเพราะว่าเป็นโรคนี้อยู่ แคสเตอร์จึงได้ใช้โอกาสนี้สารภาพกับเขา กูนี่แหละแคสเตอร์ทรอย เขาจัดการฆ่าวิกเตอร์ และจัดฉากให้ตายเพราะโรคหัวใจ คืนนั้นชอนแอบไปที่บ้านตัวเอง เขาบาดเจ็บเล็กน้อย อีฟเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เธอเห็นเนี่ยก็ตกใจมาก ชอนบอกให้เธอใจเย็นไว้ เขาอธิบายบอกอย่าเพิ่งส่งเสียง อย่ามองหน้าและฟังเสียงเขา ชอนร้องไห้ เขาเล่าเรื่องทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มภารกิจเปลี่ยนหน้า เป็นแคสเตอร์ทรอยแฝงตัวเข้าไปในคุก แต่ก็ได้เกิดเรื่องเพราะว่าพวกมิลเลอร์ตาย แคสเตอร์มันเอาใบหน้าเขาไป ชอนเก็บรูปไมเคิลไว้ เขารู้ว่าพูดยังไง อีฟก็คงไม่เชื่อ ชอนจึงบอกกรุ๊ปเลือดตัวเอง ผมรักคุณ แล้วชอนก็จากไป พอแคสเตอร์กลับบ้านมา ซึ่งอีฟก็เริ่มสงสัยเขาแล้ว แคสเตอร์บอกวิกเตอร์ตายแล้ว ที่ปรึกษาเขาจากไปอีกคน และกลางดึกคืนนั้น ระหว่างแคสเตอร์หลับอยู่ อีฟเนี่ยก็แอบเจาะเลือดเขา พอไปทำงาน เธอก็ตรวจดู ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับชอนจริงๆครับ อีฟตกใจมาก และชอนเนี่ยก็อยู่ที่นี่ เขารู้ว่าเธอจะมา ชอนขอบคุณที่เชื่อใจ แต่อีฟก็จ่อปืนใส่ ตอนนี้เธอไม่เชื่อใจใครทั้งสิ้น ชอนอาจจะตายไปแล้ว ชอนจึงเดินมา เอามือลูบหน้าเธอ ซึ่งมีแค่เขาเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ อีฟก็นิ่งไป ชอนร้องไห้ เขาได้เล่าเรื่องเดทกับอีฟที่มีแค่เขาสองคนที่รู้ เขาเล่าไปร้องไห้ไป ฉากนี้โคตรดี อีฟฟังจบก็ถอนหายใจ ตอนนี้เธอเชื่อแล้วว่าเขาคนนี้คือชอนจริงๆ แต่ผู้ชายคนนั้นเธอใช้ชีวิตกับเขาแบบผัวเมียมาเป็นอาทิตย์ ชอนบอกเขาทำให้เธอต้องอยู่ในสภาพแบบนั้น แล้วรู้ว่าไม่มีทางชดใช้ได้ อีฟบอกงั้นคุณก็ต้องพยายาม ฉันจะทำแผลให้ก่อนที่คุณจะตกเลือดตาย ซึ่งพรุ่งนี้แคสเตอร์เนี่ยจะไปงานศพวิกเตอร์ ซึ่งแคสเตอร์ตื่นมาไม่เห็นอีฟ เขาบุกมาที่โรงพยาบาลทันที แต่อีฟเนี่ยก็ไหวตัวทัน เธอกำลังดูแลคนไข้อยู่ มีอะไรเหรอ ภรรยาออกไปกลางดึก สามีต้องเป็นห่วงสิ อีฟบอกว่าเธอเป็นหมอ เกิดเหตุได้ทุกเมื่อ แคสเตอร์เดินออกมา เขาไม่เชื่อที่เธอพูด ฉากตัดมาทุกคนเนี่ยก็เตรียมไปร่วมงานศพวิกเตอร์ ชอนกับชุดสูทอย่างเท่ ซาชาไม่อยากให้เขาไป เพราะไม่อยากเสียเขาไปอีกคน ตอนนี้เธอยังเข้าใจว่าเขาคือแคสเตอร์ทรอยอยู่ครับ ชอนบอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมสัญญาว่าชอนอาร์เชอร์จะไม่มากวนใจคุณอีก ที่โบสถ์พวกแคสเตอร์ร่วมงานศพวิกเตอร์ ชอนก็เดินมาอย่างเท่ แต่ยังไม่ได้เข้าไป เขาดูรูปลูกชาย ฝากเด็กเอาไปให้แคสเตอร์ ซึ่งอีกฝ่ายก็รู้ทันทีว่าใครส่งมา พอทุกคนออกไปหมด ชอนก็เข้าไปไว้อาลัยให้กับวิกเตอร์ แคสเตอร์ก็เดินมาจากด้านหลัง จากนั้นพวกเขาก็เปิดฉากดวลปืนกันยกแรก อีฟถูกมันจับไว้แล้ว และเจมี่กำลังจะมา นี่เป็นแค้นระหว่างเราอย่าเอาพวกเขามาเกี่ยว ลูกชายแกตายเพราะอุบัติเหตุ ฉันต้องการจะฆ่าแก แต่แกก็อาฆาตฉันเอาเป็นเอาตาย ทำไมไม่ฆ่าตัวตายแล้วลืมลืมไปซะ ไม่มีพ่อคนไหนทำได้ พี่คนไหนก็ทำไม่ได้เหมือนกัน แกฆ่าน้องฉัน ซาชาก็โผล่มาอีกคนจ่อปืนใส่แคสเตอร์ น้องสาวคนไหนก็ทำไม่ได้เหมือนกัน แกฆ่าพี่ฉัน แคสเตอร์พยายามบอกว่าเขาคือทรอย แต่ว่าซาชาไม่เชื่อ ถึงจะเชื่อ แกก็เป็นคนฆ่าพี่ฉันกับมือ กาแคสเตอร์ก็โผล่มาอีกคนจ่อปืนใส่ซาชา พวกเขาค้างท่านี้อยู่นาน เป็นซาชาที่ขยับเป็นคนแรก จากนั้นทุกคนก็รัวปืนทันที ชอนฆ่ากาดซาชาเจ็บหนัก เธอก็ขอร้องชอนที่เข้าใจว่าเป็นแคสเตอร์ฝากเขาดูแลอดัมด้วย แล้วเธอก็ตาย จากนั้นแคสเตอร์ก็ดวลปืนกับชอน อีฟโทรแจ้งพวกวันด้าเรื่องสลับใบหน้า ระหว่างชอนกับแคสเตอร์ เจมี่มาถึงพอดี ชอนจับแคสเตอร์ไว้ได้ เจมี่จ่อปืนใส่ทั้งสอง ชอนและแคสเตอร์เนี่ยต่างก็บอกว่าตัวเองคือพ่อ เจมี่เลือกไม่ถูกเธอยิงโดนแขนชอน แคสเตอร์จ่อปืนใส่เจมี่ ลูกสาวฉันไม่ยิงห่วยขนาดนี้หรอก มันเลียหน้าจิมมี่ เธอจึงดึงมีดออกมา แทงไปที่ขามัน หักมีดให้แผลเปิดตามที่มันสอนเป๊ะ แคสเตอร์หนีลงเรือ ชอนเนี่ยก็ขับตามไป พวกเขาไล่ล่ากันอยู่นานมาก ผลัดกันโจมตีไปมา แต่สุดท้ายก็กระโดดลง พร้อมกับเรือที่ระเบิด ทั้งสองเข้าบวกกัน แคสเตอร์เป็นต่อในช่วงแรก แต่ชอนเนี่ยก็ยิงฉมวกใส่ แคสเตอร์หยุดเอาไว้โปรดรู้ไว้ว่าแกจะได้เห็นหน้าฉันไปตลอด แคสเตอร์ใช้มีดกรีดใบหน้าตัวเอง ซึ่งเป็นของชอน แต่สุดท้ายชอนเนี่ยก็ยิงฉมวกใส่มันได้ เขานั่งลงอย่างหมดแรง และไม่นานแคสเตอร์ก็สิ้นใจตาย พวกวันด้ามาถึงพอดี บัสเข้าไปหาชอน ไม่เป็นไรนะอาเชอร์ ชอนก็ตกใจ เมื่อกี้คุณเรียกผมว่าอะไรนะ วันด้าบอกเขาเรียกคุณว่าอาเชอร์ ชอนอยู่บนเปลพวกอีฟก็มาพอดีศัลยแพทย์กำลังมาจากดีซีคุณจะต้องปลอดภัย ชอนดึงแหวนคืนจากแคสเตอร์ และเข้ารับการผ่าตัด ฉากตัดมาที่บ้านอีฟ เธอรอสามีอยู่ ชอนก็โผล่มา เขาได้ใบหน้าเดิมกลับมาแล้ว ทั้งสามคนเข้ากอดกัน และชอนก็ได้พาอดัม ลูกชายของซาชามาอยู่ด้วย เจมี่ก็ชอบมาก เพราะอดัมดูคล้ายไมเคิลน้องชายของเธอจริงๆ แล้วหนังก็จบอย่าง happy และนี่คือ Face Off สลับหน้าล่าล้างนรก ซึ่งก็ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ และฝั่ง Rotten นักวิจารณ์เนี่ยได้ไปที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยครับ ฝั่งคนดู แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์คะแนนสูง หนึ่งในหนังที่ตราตรึงใจใครหลายคนใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ครับ มีให้ชมเต็มเรื่องที่ Disney Plus ภาคไทย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ